เป็นคำถามที่บีบหัวใจมากนะคะ ถ้าเราจะต้องได้ฟังคำนี้จากคุณหมอว่าคอไหมปั๊มหัวใจไหมใส่ท่อช่วยหายใจไหม คือมันตัดสินใจยากมากจริง ๆ ว่าเราจะยื้อชีวิตเขาไว้ หรือว่าเราจะเลือกรักษาต่อซึ่งเชื่อเลยว่าไม่มีใครอยากเห็นคนที่เรารักอะค่ะ เขาต้องทุกข์ทรมานอยู่ในห้อง ICU เพราะว่าจริงๆ แล้วอะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการแพทย์นะคะ แต่ว่าคือเส้นแบ่งระหว่างการยื้อชีวิต หรือว่าการที่ให้เขาได้จากไปอย่างสมศักดิ์ศรีที่ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นนะคะตราบใดที่เรายังมีสติอยู่นะคะ แนะนำให้เขียนสมุดเบาใจไว้เลย ระบุไว้เลยนะคะ ว่าถ้าเราเจ็บป่วยระยะสุดท้ายต้องการยุติการรักษาหรือว่ารักษาต่อนะคะ รวมไปถึงการจัดการร่างกายและก็งานศพนะคะ ของเราว่าเราต้องการแบบไหนสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะเราเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงว่าวันหนึ่งเราเป็นอะไรขึ้นมานะคะ สัตว์เลี้ยงเราเขาจะอยู่ยังไงให้สมุดเบาใจสัตว์เลี้ยงเล่มนี้นะคะ เป็นตัวแทนเราในวันที่เราไม่อยู่แล้ว ในนี้ก็จะมีพวกข้อมูลส่วนตัวของน้องนะคะ มีประวัติเรื่องสุขภาพนะคะ ประวัติในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ประวัติการแพ้ยาของน้องรวมไปถึงโรงพยาบาลประจำของน้องสัตว์เลี้ยงนะคะ เล่มนี้ใช้ได้ตั้งแต่น้องสัตว์เลี้ยงเกิดจนน้องกลับดาวใช้กรณีที่ฝากเลี้ยงที่ Pet Hotel ก็คือได้เหมือนกันนะคะ